90 กว่าประเทศในปัจจุบัน แต่ก่อนนะครับ อันนี้เราแต่งชุดกาวน์แล้วเราเข้าไปได้นะครับ แต่ตอนนี้หลังจากโควิดนะครับเขาไม่เชื่อใจพวกเรา ว่าเราจะพาเชื้ออะไรไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้เดินดูตรงนี้ ในนี้คือเป็นห้องปลอดเชื้อนะครับห้องฆ่าเชื้อนะครับปลอดสารพิษนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแต่ละเครื่องดรลิมบอกผมว่าเกิน 15 ล้านถ้าคิดเป็นเงินไทยนะที่แกเปลี่ยนมา ท่านลองคิดดูดรลิมลงทุนขนาดไหน เพื่อความปลอดภัยของมวลมนุษยชาติทั่วโลกนะครับ 30 ปี DXN นะครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเมืองไทยแค่บางตัวนะครับ จริงๆมันมากกว่านั้นสองสามเท่านะครับที่ผลิตทั่วโลก ท่านลองสังเกตนะครับ ขนาดคนผลิตนะครับ เครียดเขาไม่ได้นะครับ ที่เขาใส่หัวคือเขาให้ฟังดนตรีสมาธินะครับ เพื่อการผลิตที่ใส่หูนะครับ เป็นดนตรีสมาธินะครับ ผมเคยถามว่าทำไมใส่อย่างนี้ เขาให้ฟังดนตรีที่แบบว่ามีความเป็น positive ในการผลิตครับ นี่เห็นไหมพนักงานก็จะยิ้มก็จะอยู่สบายนะครับ ถ้าพนักงานเครียดหลินจือผลิตออกมาบางทีเราไปกินเครียดนะครับเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงผมก็เทียบดูครับเห็นไหมเห็นไหมนะฮะทุก4 ชั่วโมงเห็นไหมก็จะยิ้มเห็นไหมทุก4 ชั่วโมงต้องไปฆ่าเชื้อหนึ่งครั้งนะครับคนผลิต ถ้าเกิดร่างกายอ่อนล้าก็จะไม่เข้าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ครับ ท่านดูความสะอาดเพราะเป็นห้องปลอดเชื้อปลอดสารพิษโอ้ลูกแข็งฐานุ นะครับมาดูตรงนี้นะครับผ่านมานิดนะครับ ที่เขาเขียนตรงนี้ ป้ายนี้มีความสำคัญมากที่เติบโตกันในยุโรปและอเมริกาคือ pharmaceutical ก็คือผลิตเป็นยานะครับผลิตภัณฑ์ที่นี่นะครับเอลิจือนะครับ นี่ครับ pharmaceutical หลายคนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ ว่าทำไมไม่เขียนอย่างนี้ ประเทศมาเลเซียเขาไม่มีอักขระอักษรของเหมือนบ้านเราเขาก็เลยเอาอักษรอังกฤษนะมาดัดเป็นภาษาเขาก็เรียกว่าภาษารูมีเข้าใจไหมฮะก็เลย pharmaceutical เป็นเขียนอย่างนี้ครับ คือผลิตยาโรงงานนี้ผลิตยาซึ่งมีความเข้มข้นสามารถที่จะบำบัดดูแลร่างกายมนุษย์บำบัดโรคได้ว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นธาตุอาหารที่เข้มข้นสามารถบำบัดโรคได้นะครับ ตัว RGGL นะครับทีนี้นะครับเมื่อท่านเห็นมาหมดแล้วนะครับ มาเซ็นเยี่ยมชมว่ากี่คนสักเอาผู้นำผู้นำครับ
เซ็นได้เซ็นได้ครับ
เซ็นเยี่ยมชมมากี่ท่านนะครับเพื่อการันตีตอกย้ำความมั่นใจว่า โอ้ทุกประเทศดรลิมดูเองนะนี่ดรลิมดูเองนะแกโอ้ไทยแลนด์มาเยี่ยมชมเยอะไปละแกโมทีวี นะครับโอเคนะครับวันนี้บรรยากาศเยี่ยมชมฟาร์มนะครับหลินจือของบริษัท DXN ออร์แกนิกฟาร์มความปลอดสารพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ท่านได้มาเห็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการผลิตแล้ว สะอาดและปลอดภัยท่านกลับไปกิน กินแล้วท่านก็จะเป็นเหมือนลุงปันนะครับลุงปันกินมาทั้งหมด RGGL แล้วก็สาหร่ายสตรีน่าเป็นหลักนะครับ กินมาประมาณ 19 ปี จนลุงปันอายุ 63 ปี เป็นอย่างที่ท่านเห็นครับผม นี่มีพลัง power เช็ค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 